เออ เออ
เออ เออ เออได้อยู่ไหว จะลงเสียตังค์ มีหัวแต่ก็ป่วยอยู่
อืม ไม่ ไม่ยา
สายเป็นความดัน เออ
ทำโคนทุเรียนยังไม่ทันเสร็จเลยตั้งแต่ไป ฟังแม่งเป็นเดือน บอกมันทางไป กลับมากินยาสามเม็ด นอน เดือนนึงก็ออกมาเจอ
อืม
เลข
หึ
เลข เก้าแปดเก้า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 
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วไปเลยกลับบ้านได้
กลับมาแล้วครับ
หนูไปส่งผ้ามา มามาช้ากว่าเขานิดนึง
อยู่ไปทำอะไรโรงงาน
ทำค่ะ
ที่อยู่แค่ไหน
แกทำโรงงานไม้พาเลท อยู่วงรุ่งเรืองอะค่ะ ข้างโฮมโปร
อ๋อ ไม้พาเล
ใช่
แกก็ยังแข็งแรงนะฟิตอยู่นะพี่หมู
แกก็ แต่เมื่อก่อนแกตีตีดีกว่านี้นะ ก็ก็ด้วยอายุแหละ
ตามอายุเลยแกเท่าไหร่เนี่ย
อ่า ฮะ
แกเท่าไหร่ฮะ
ตอนตอนนี้ห้าสิบแล้ว
ห้าสิบพอดี ห้าสิบออกกำลังกายเล่นผมว่าโอเคนะตีก็ตีต้องเริ่มเดี๋ยวก็แค่ถ้าเล่นกับผมอ่ะคนที่ชงตานะถ้าแกสู้ผมผมเสร็จ
อืม
คือผมก็มวยรับอ่ะผมไม่มวยบู๊อ่ะ
อ้าว
พอมวยรับปุ๊บ วางพี่หมูวางผมวางเป็นร้อยเสร็จหมด
รับอย่างเดียวเราก็เหนื่อยแล้วไง
คือใครที่ตบแล้วตบไม่เนี่ย
ตบไม่ตาย
อ่า
คนตบอะเหนื่อย
ผมก็เป็นคนไม่ค่อยชอบตบผมชอบแบดทางอ่ะคือโยนไปเรื่อยให้มันเล่นอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
แต่สุดท้ายมันก็เหนื่อยนะแล้วพี่มาจับคู่กับพี่หมูนะคู่ต่อสู้แม่งประสาทเสียเลยอ่ะ
ก็ไม่มีใครอยากเล่นอ่ะ เห็นหน้าแล้วแบบถ้าพี่คู่กันอ่ะคือแบบ
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังบอกว่าพี่เก่งแยกคนไหมบอกไม่เป็นไรสู้ได้
ตึงอ่ะตึง อ่ะเหรอพี่เก่งเขาอย่างนั้น แต่พี่มงคลเขาเขาไม่ค่อยเหนียว เขาไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่
เขาไม่เหนียวมากนะเขาชอบยิง
อ๋อเออใช่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คือหมายความว่าเขาไม่กลัวยิง แล้ว เวลาเรายิงกลับเขาก็เขาก็ เขาก็เขาแยบอ่ะเขาชอบแยบชอบยิง ผมเล่นเขาผมเสิร์ฟผมเสิร์ฟสูงไงพอเสิร์ฟสูงกันนะข้ามติดเน็ต เล่นกับพี่หมูพี่เต้ย เล่นง่าย
อืม
แต่มัน ต้องออกอาการคือรู้อ่ะคือขยับก่อนแล้วอ่ะ
เขาจะตีไปทางไหนอืม
เออ คือเรารู้อ่ะคือดักได้ แต่ก็เข้าใจนะแต่เขาก็เล่นมานานแล้วพี่เต้ยอ่ะ เรียนทั้งเรียนทั้งอะไรก็ยังงงเลยทำไมแก คือแกต้อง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 คิดอ่ะเวลาผมผมเล่นคู่เขานะผมจะบอกเขาตลอด เขาเสิร์ฟไปแทงนะคือเตะเขารับเขารับเสร็จแทนที่จะรออยู่หน้าเขาถอยมาแล้วถอยไม่ได้ถอยตรงๆอ่ะถอยเอียงพอถอยเอียงแล้วเราอยู่อย่างเงี้ยเขาถอยอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ว่างทั้งเวิ้งเลยว่างทั้งเวิ้งเขาก็มาตรงเนี้ยผมวิ่งไปช่วยทันที
ข้างหน้าว่าง
คนเก่งๆก็ดีดปุ้งกลับมานี่แล้วก็เรียบร้อย บอกพี่พี่เต้ยเห็นว่ากี่ลูกอะที่เห็นพี่หมูนั่งหัวเราะ
เออเขาชอบ <laughs> พี่หมูเขาชอบเขาชอบ
เขารู้พี่หมูเล่น
เขาชอบอยู่ฝั่งตรงข้าม
เขาแบตทางเดียวเขาก็
แบตเก๋าอ่ะ
คือผมก็จะไม่ค่อยตอบไม่ค่อยอะไร ถ้าคู่กันนี่รู้แล้วส่งตาหากัน
<laughs> หวานแล้วฝั่งตรงข้าม
ซึ่งวันนั้นผมตรงข้ามพี่หมูผมคู่พี่หมู พี่หมูคู่ ก็ไม่แข็งมาก เออคู่กับพี่เต้ย โอ้โหเล่นไปอามณฑลมันขาดครึ่งเกม เล่นไม่จบเกม คือแกไม่ตีให้ผมอ่ะแกก็รู้แล้วแกก็บอกให้เต้ยตีให้กับ อาผม ผมก็ถือไม้รอไปเลยไอ้ไม่มาหากูเลยพอขยับเข้าไปช่วยเสียพอขยับเข้าไปช่วยพยายามจะเข้าไปช่วยเสีย เพราะว่าพอเราขยับเข้าไปช่วยเขาแล้วมันกลายเป็นว่า
ว่าง
ว่า พอแกเล่นเองแกก็สาย หมดแรงก็ดึงหลัง มีเล่นไป
รถมันปวดข้อแขนอยู่นะ รถ มึงกับกูอะคนละมือกัน มึงเหนือว่ากูเยอะแล้วมึงให้กูวิ่งดูกูอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย กูจะสี่สิบแล้วนะ เข่าเข่ากูจะไปหมดแล้ว
ตีแบตมันต้องถ้าเราตายตรงไหนมันจี้ไปแบ็คเสร็จ พี่เก๋ก็ตีเหนียวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยหรือว่าไปเล่นต่อเนื่องฮะ หรือว่าเมื่อก่อนตีดีกว่านี้
ไม่หรอก
แต่ก็ไม่เห็นพี่เล่นนานผมก็ไม่ค่อยได้มา
หนูหนูก็เนี่ยไม่ได้มานานเพิ่งจะมาช่วงนี้เอง ช่วงที่ว่าช่วงที่ว่าแบบ ลูกเอารถไปทำงานเอารถไปฝึกงานอ่ะแล้วรถมาช้าเราก็ตีเอาแถวนี้
ไอ้น้องผู้หญิง น้องผู้หญิงนั่นเหรอ
อ่า แล้วก็ตีเอาแถวนี้ ก็เลยก็เลยวนเวียนอยู่เนี่ยตั้งแต่ฝึกงาน ใกล้สุด ขี่มอไซค์ก็ถึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อก่อนอ่ะเสาร์อาทิตย์ที่เนี่ยมันไม่ค่อยมีคน
อ่าใช่
แล้วหนูก็เลยอืมแต่แต่แต่ช่วงเนี้ยมีเสาร์อาทิตย์เนี่ยช่วงเดือนสองเดือนนี้มีหนูก็เลยเออเสาร์อาทิตย์บางทีว่างไงตอนเย็นอ่ะก็มา มัวแต่ห่วงน้องอะเนาะ แยกไว้ เออ พอพี่ก็ save ก็แยกไว้ โอ้โห เก่งจ้า เก่งจ้า ลูกหากิน <laughs>
งงกับแต้มไปหมดเลย พอ
เอาเหลือเกมนึงใช่เหรอ
เอา เอาเกม
ก็ต้องตีสองเกมใช่เหรอเบส
ตีกี่เกม
เออ
เลยเลยเส้นหนึ่งเหรอ
เหลืออีกเซตหนึ่ง เออ ไอ้หวายมันจะกลับบ้านแล้ว มันบอกว่านึกว่าจบ ยังไม่ได้จบเลย ก็ยังว่าอยู่
กินนั้นเลย
มันตีเกมเดียวเองอะเซตเดียวเองอะ
ทำไมนานจัง
นิดเดียว
เออละ
มองมองมองมึงจะไปห่วงเขาอีก มองไว้ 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 อืม เออ เออ จองไว้ อืม เออ กด เอา เออ กดไม่ลง
ยืนเขาไว้ไหม ตีหลายๆวันก็ล้าอย่างเงี้ย
หืม
ตีหลายๆวันก็ล้าเลย
หนูตีแค่แบบยืดยืดเส้นนิดหน่อย แล้วก็กลับบ้าน สบายใจ แบบทำงานมันไม่เหมือนมาออกกำลังกายนะพี่นะ
อืม
มันแบบ
บางทีถ้าเกิดมันมันเครียดมันปวดหัวมันก็สมอง มันแล่นนะ
มันก็ต้องมาออกกำลังกายบ้าง เออ ต่อไปลงรถฝึกหัดไม่ได้แล้วเนี่ยมึง
อะไร
เนี่ย ลงฝึกหัดไม่ได้แล้วนะไม่ฝึกหัดแล้วนะ
ไปตีเอ็นก็เหนื่อย
ก็จริงมันยังไม่แน่น มันยังไม่แน่น แต่หนูว่าถ้ามันซ้อมเยอะๆหนูว่ามันน่าจะทางดี
มันต้อง
มันหนักอยู่
ลองลองตีได้ ต้องต้อง ต้องดู basic ด้วย
อืม
ได้เงินรางวัลมาเท่าไหร่
ไม่รู้มันได้เท่าไหร่ แต่ดิวิชั่นสี่มันได้ไม่เท่าไหร่หรอกมันเอาไปลงดิวิชั่นหนึ่งหมด ดิวิชั่นหนึ่งได้ห้าพัน
มีวนๆใช่ไหม
ใช่ มีหนึ่งสองสามสี่ไง ดิวิชั่นหนึ่งได้ละห้าพัน เออ เอา
รายการใครจัดอ่ะ
พีเจ
ดีเจจัด
เออ เชียร์ทุกวันเลยเชียร์ตั้งแต่วันเสาร์ยันวันเนี้ย
ว่าเอาเงินมาลงสมัครกันเอง
ฮะ
เอาเงินมาลงสมัครกันเอง
ใช่ มันสมัครกันเองสองคน เด็กมันหาประสบการณ์ มันไม่เคยแข่งแล้วมันได้ที่หนึ่ง ไม่ถึงมันจะได้ที่หนึ่งของดิวิชั่นสี่อ่ะ แต่มันก็ได้รางวัลไง
อ่า
ประเด็นคือมันแข่งครั้งแรกแล้วมันได้รางวัล ตื่นสนามที่หายเลยแรกๆอ่ะ ไปทีแรกอ่ะ เปลี่ยนสนาม คนไม่รู้จัก
มันก็ตีได้นะ
ตีได้ เด็กมันเอาอะเนาะ ขายของมาสี่ห้าชั่วโมงยืนขายของมาสี่ห้าชั่วโมง มาตีแบด โอ้ยืนรออยู่
มันไม่เจอกัน
ฮะ
คน ว่าแล้วเห็นรีตองอยู่
อืม ถ้าใครที่เรียกหนูว่าแม่ ใครที่เรียกหนูว่าแม่ใช่หมด
ผมดูไม่ออกผมไม่รู้ว่า
เดินเดินไปสวัสดีค่ะแม่ใช่หมด แต่จะเป็นทางไหนแค่นั้นแหละ
เห็นในรีตองอยู่มีใครไอ้ขาวๆนี่
ฮะ
ถ่ายรูปมาแล้วที่มันนั่งอยู่ตรงกลาง
ใครนะ
ชื่ออะไรผมไม่รู้ว่า
ใครนะ